สวัสดีครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะฮะ
ครับ ครับ
ของสวนของคุณจำเนียรนะครับท่านผู้ชม คุณจำเนียรเนี่ยปลูกไม้ฮวงหัวลี่มาอายุสามปีนะฮะเดี๋ยวรอดูนะครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้คือเข้าแก่นแล้วนะผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นไอ้ตัวนี้คือแก่นไม้นะครับแก่นไม้ที่คนจีนเขาซื้อนี่คือตัวนี้นะครับ นี่เลยแสดงว่าสามปีเนี่ยที่ควนขนุนสามปีเริ่มเข้าแก่นแล้วนะฮะคุณจำเนียรเห็นแบบนี้แล้วมั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
มั่นใจตั้งแต่ก่อนปลูกแล้ว
มั่นใจตั้งแต่ดูคลิปแล้ว
ตั้งแต่ดูคลิปมานี่สามปีแล้วนะท่านผู้ชม
<laughs> สามปีแล้ว
อาจจะสี่ปีแล้วด้วย
สี่
ดูคลิปมาตอนแรกยังไม่ได้ปลูกนะบังเอิญนะครับตอนนั้นคือโค่นยาง
โค่นยางยางเก่าหมดอายุยางหมดอายุใช่
หมดอายุใช่ไหมฮะ หมดอายุแล้วก็เลยโค่นยางเรียบร้อยคิดว่ามันน่าจะมีจริงไหมมันน่าจะ
มันไม่น่าล่ะคิดแล้วมันไม่น่า
ตอนแรก
ใช่ตั้งแต่แรกเลย
โดนหลอกอีกแล้ว
คนก็พูดกันอย่างนั้น
<laughs>
ทุกคนก็พูดอย่างนั้น
ทุกคนก็พูด
เพราะว่าข้างในบ้านผมเนี่ยก็พูดกฤษณากันก็โค่นทิ้งกันหมดแล้ว
อ๋อเขากลัวซ้ำรอยกฤษณาเขากลัวซ้ำรอยกฤษณา
ใช่ใช่ใช่ ขนาดน้าน้าผมยังไม่เชื่อเลยแกปลูกกฤษณาแกยังไม่เชื่อเลย
ครับ โอ้ยกฤษณาโดนมาแล้วนะครับดีนะเขาไม่ปลูกตะกูยักษ์ด้วยตอนนั้นอ่ะ
เออใช่ใช่ เออเออใช่มีกฤษณาอย่างเดียว
อ่ามันมีกฤษณามีตะกูยักษ์แล้วมั่นใจจากตรงไหนฮะถึงถึงมาปลูก็
ใช่ ก
ไม้ฮวงหัวลี่
ก็ดูคลิปไปเรื่อยๆอ่ะก็ดูแต่แต่ตอนนั้นมันจะมีนักวิชาการออกมาพูดอยู่ครั้งหนึ่งเขาเออคนนั้นแหละเขาบอกเขาบอกว่าพยุงลวงโลก
ทนายป่ะครับ ทนาย พยุงไหหลำลวงโลก
ผม อ่าผมก็ลังเลนิดนึง
พยุงไหหลำลวงโลก
เออใช่ใช่ผมดูคลิปนั้นเลยไปเจอคลิปนั้นแล้ว
แล้วตอนนี้ตอนนี้ทนายอยู่ไหนแล้วครับ
ไม่ไม่เจอแล้ว
เอ้า เอ้า เขาย้ายบ้านไปไหน
<laughs> ไม่ไม่เคยเจอแล้ว
เอ้ายังยังยังอยู่เหรอฮะ
<laughs>
ก็พูดก็เห็นออกมาคลิปเดียวนะแล้วอีกคลิปหนึ่งก็ออกมาสองสามคลิปสุดท้ายเขาบอกว่าที่โดนหลอกคือหลอกขายต้นกล้าพันธุ์ใช่ไหมเขาบอกว่าหลอกขายต้นกล้าพันธุ์ซึ่งคุณภาพไม่ดีหรืออะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะเขาบอกว่าอย่างนั้นแต่ว่าความเข้าใจของเกษตรกรทั้งประเทศไทยเนี่ยเข้าใจว่าพยุงไหหลำลวงโลกนี่คือไอ้คำว่าพยุงไหหลำมันไม่มีจริง ที่ไหนได้
อืม
ไหหนานฮวงหัวลี่นี่เขารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาไตราชวงศ์ชิงราชวงศ์หมิงเขาขายกันมานมนานแล้วเขาปลูกกันมานมนานแล้วคนไทยไม่รู้ต่างหากนะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทยก็ไม่แปลกนะครับท่านผู้ชมที่มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทยตอนแรกๆเขาก็จะมองในแง่ลบหน่อยท่านผู้ชมครับกฤษณานี่จะบอกท่านผู้ชมนะว่าที่จริงมันมีตลาดจริงมันมีคนซื้อจนเดี๋ยวนี้อันนี้นะครับเจ้าพ่อไม้กฤษณานะครับของพัทลุง <laughs> อำเภออะไรนะของเรา
ปากพยูน
ปากพยูนนะครับปากพยูนนี่ปลูกเยอะไหมกฤษณา
เยอะเยอะครับเยอะ
มีคนซื้อจริงไหม
เอ่อมีคนซื้อจริงแต่มันไม่มีแก่นสักที
<laughs>
คือถ้ามีแก่นน่ะ
ถ้ามีแก่นถ้ามีแก่นมีมีวันนี้ก็ได้ขายวันนี้แหละถ้ามีแก่นท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับไม้กฤษณานี่ดังมากมีตลาดจริงตลาดอาหรับตลาดอะไรมีซื้อหมดแต่คราวนี้บางทีคนไทยอ่ะศึกษาไม่ถ่องแท้และที่สำคัญก็คือมันไม่ได้มี
มีคนซื้อ ใช่
มัน
บริษัทเหมือนหงมู่
มันไม่มีแก่นปลูกไปแล้วทำไงก็ไม่มีแก่น
อันนี้ครับน้ำยาเขาเรียกว่าสารกระตุ้นแก่นไม้กฤษณาของเราเนี่ยนะของเราที่เอามาจากจีนเนี่ยนะเข้าแก่นทุกต้น เมื่อวานนี้ยังไปเจาะของคุณเฉลิมเขากำลังใส่นะคุณเฉลิม สั่งของผมมา สี่เดือนนะครับท่านผู้ชมสี่เดือนแซ่ดูนี่คือเข้าแก่นหมดเลยทั้งต้นเลย เพราะฉะนั้นที่จริงแล้วมันมีวิธีการของมันใครที่รีบตัดอย่าเพิ่งรีบตัดนะฮะไหนๆปลูกมาแล้ว ลองดูก่อนนะครับสารกระตุ้นแก่นไม้กฤษณาของจากจีนนะครับก็เรามีนะฮะ ติดต่อคุณอมาตย์ได้เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดศูนย์หกเจ็ดสามแปดแปดครับ
ครับก็ถามเรื่องของไม้ฮวงหัวลี่ก็ได้นะครับท่านผู้ชมที่เราอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเราอยากจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าสวนที่เขาปลูกได้มาตรฐานจริงๆมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ต้นกล้าทุกต้นนี่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้อง
คุณจำเนียนปลูกเนี่ยคือมาจากหงมู่ทั้งหมด
หงมู่ทุ่งสงทั้งหมด
หงมู่นุ่งสงท่านผู้ชมครับอันนี้เราอยากจะโชว์นี่เพราะว่าของถูกกฎหมายจริงๆมันเป็นอย่างนี้นะครับต้นกล้า มันจะมีใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์ซึ่งเป็นอ่าอันนี้นะครับเป็นตาคุดนะฮะตาคุดเป็นเอกสารทางราชการปลอมแปลงไม่ได้นะครับแล้วก็ผมมาพูดพล่อยๆไม่ได้นะอันนี้เพราะเพราะฉะนั้นถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนก็มอบให้แก่บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับอันนี้เป็นใบอนุญาตให้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์มีตาประทับจากกรมวิชาการเกษตรนะครับอันนี้ผมผมอ้างได้นะครับเพราะว่าที่ผมต้องอ้างแบบนี้ ไม่ใช่ว่าอยากขายของอะไรนะ ผมอ้างแบบนี้คือไม่อยากให้เกษตรกรไทยที่ไปปลูกกล้าเถื่อนตอนนี้นะครับกล้าเถื่อนมันระบาด คราวนี้กล้าเถื่อนเนี่ยถามว่ามีใบอย่างนี้ไหมขึ้นทะเบียนไหมไม่ได้ขึ้นเสียเวลาเปล่าๆเลยเนี่ยสิบยี่สิบปีมันไม่ได้ปลูกสามเดือนห้าเดือนแล้วขายได้มันปลูกสิบยี่สิบปีเพราะฉะนั้นเสียความเสียหายนี่ประเมินค่าไม่ได้นะสิบยี่สิบปีคุณปลูกถ้าคุณปลูกไม้ถูกกฎหมายสมมติว่าไม้ถูกกฎหมายนะครับผมจะบอกให้สมมติว่าต้นละแสนแสนบาทเพราะมันมีเอกสารไง มันก็เลยขายได้แพงมันส่งออกได้โดยที่คุณไม่ต้องไปเสียเบี้ยใบรายทาง ตัวนี้นะถูกกฎหมายไม่มีต้นทุนไม่เสี่ยงโดนจับด้วย ต้นละแสนบาทแต่ถ้าเป็นต้นกล้าเถื่อนกล้าผิดกฎหมายถ้าจะส่งออกหรือมีคนมาซื้อเขาต้องซื้อที่ประมาณ อ่าบอกเลยนะครับว่ายังไงก็ไม่ถึงหมื่นเพราะว่าความเสี่ยงมันเยอะโดนจับมาไม่คุ้มเลย นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ กล้าเถื่อนหรือต้นไม้เถื่อนเนี่ยปลูกโตขึ้นมาก็กลายเป็นต้นไม้เถื่อนเป็นไม้เถื่อนไม้เถื่อนเนี่ยนะการที่คุณจะขนจากพัทลุงไปที่ไหนก็แล้วแต่ที่จะขายได้เนี่ย คุณต้องจ่าย ถ้าไม่จ่ายก็เรียบร้อยนะครับจ่ายให้ใครบ้างผมไม่รู้แต่คุณจ่ายแน่นอนเพราะมันเป็นไม้เถื่อนคราวนี้จ่ายไปเนี่ยจ่ายเยอะแยะจ่ายจนมันไม่คุ้มอ่ะ ถ้าซื้อแพงคือจบเพราะฉะนั้นคนที่ปลูกขายไม่ได้ราคาท่านผู้ชมคนที่ปลูกนะฮะ อ่าหลายๆคนบอกว่าเอามาจากที่ไหนก็ได้ปลูกที่ไหนก็ได้มันก็มีคนซื้ออยู่ดีโอเคครับมันมีคนซื้อแต่เขาซื้อถูกมากไงของผิดกฎหมายของเถื่อนอ่ะของเถื่อนนี่มันถูกนะ อันนี้แหละครับที่ผมอยากจะชี้ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าทำไมต้องถูกกฎหมายไม่ใช่บริษัทหงมู่ก็ได้นะครับท่านท่านไปซื้อที่ไหนมาก็ได้แต่ขอใบเขาเนี่ย เขาเรียกว่าใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์แบบพพสิบหกนะฮะ ท่านลองดูว่าตัวนี้ใครมีก็ซื้อได้และที่แน่ๆบริษัทโฮโม่นะครับเราเปิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นธุรกิจขายไม้ ขายไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนี่คือธุรกิจของเรา ทำไมเราต้องมาดู ทำไมเราต้องมาติดตามเกษตรกรผู้ปลูกทั้งประเทศไทยอยู่ที่ไหนเราก็ไปนะครับท่านผู้ชมไกลขนาดไหนนี่ควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะอันนี้ติดทะเลแล้ว
นี่ทะเลน้อย แล้วแล้วก็ข้ามฝั่งไปเป็นสงขลาระโนด
ทะเลน้อย อ๋อมีทะเลน้อยทะเลใหญ่ มี
ทะเลใหญ่ขวางนู้น
มีทะเลใหญ่อยู่ฝั่งนู้นท่านผู้ชม
ตรงนี้ทะเลน้อย
ทะเลน้อยทะเลใหญ่เราก็มาดูเมื่อวานนี้ก็ไปดูทะเลใหญ่ละเมื่อวานนี้อยู่ระโนด
อ่านั่น
วันอยู่ระโนดนะครับท่านผู้ชมผมไปถ่ายที่ระโนดเรียบร้อยนะครับก็คือตอนนี้เขาก็ปลูกกันนะพัทลุงก็ไม่ใช่น้อยๆสวนคุณอามัดก็ปลูก สามปีครึ่งของคุณอามัดนี่สามปีครึ่งแดงแป๊ดแดงกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าอายุนานกว่าเนาะ
ใช่
ตัวนี้ท่านผู้ชมดูสวนนี้ไว้นะปีหน้าผมมาเจาะนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ แดงแบบจนน่าจะคล้ำเลยแหละนะฮะน่าจะออกสีม่วงคล้ำเลยแหละท่านผู้ชมเพราะนี้อายุกำลังน้อยอยู่ อันนี้ปลูกกี่เมตรคูณกี่เมตรครับคุณจำเนียร
สี่คูณสี่เมตร
ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็สำคัญอีกสำคัญมากๆคือท่านใดที่ไปปลูกเมตรคูณเมตรสองเมตรคูณสองเมตรนะระวังให้ดีนะครับหรือสามเมตรหรืออะไรก็แล้วแต่ สิบปีนี่มันไม่สามารถจะขุดขายได้จริงท่านผู้ชมเพราะว่าระยะเอาจริงระยะที่บริษัทแนะนำจริงๆคือสี่คูณสี่เมตรท่านจะได้ระยะนี้ อันนี้คือที่ที่บริษัทแนะนำนะครับเพราะอะไรในจีนในเวียดนามเนี่ยเขาปลูกมาก่อนเราเขาลองผิดลองถูกมาหลายชั่วอายุคน สุดท้ายปลายทางเขาได้คำตอบว่าปลูกสี่คูณสี่เมตรคุ้มค่าที่สุด แล้วมันได้แก่นไม้ขายจริงถ้าคุณปลูกสามเมตรสองเมตรนะผมจะบอกท่านผู้ชมว่าปลูกสามเมตรสองเมตรไม่ใช่เขาไม่ปลูกจีนเขาปลูกมาหมดแล้วเวียดนามก็ปลูกมาหมดแล้วมันไม่ได้ผล สุดท้ายมามันจะมีบางต้นที่โต บางต้นที่ไม่โตเพราะมันเบียดกัน นะครับต้นไหนที่โตก็จะเบียดต้นเล็กแต่ตัวเนี้ย มันไม่เบียดกันนะมันพอดีหมายความว่าเขาเขาทดสอบวิจัยมาแล้วท่านผู้ชมวิจัยมาเรียบร้อยถึงบอกว่าเวลาท่านจะปลูกท่านต้องคิดด้วยนะว่า คืออยากได้เยอะบางคนอยากได้เยอะ อยากได้เยอะสมมติว่าเขาไปปลูกเมตรคูณเมตร
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พื้นที่น้อยอยากได้เยอะ
พื้นที่น้อยแต่อยากได้เยอะเอาจริงๆนะครับท่านผู้ชมปลูกสี่คูณสี่เมตรดีที่สุดหนึ่งประหยัดค่าต้นพันธุ์ต้นกล้าเพราะว่าผมไม่ได้พูดเพื่ออยากจะขายต้นพันธุ์ไงขายต้นกล้าไงธุรกิจผมคือธุรกิจขายไม้ถ้าท่านปลูกแล้วมันไม่มีไม้ให้ผมไม่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่มีประโยชน์ที่จะปลูก สมมติท่านปลูกเมตรคูณเมตรไปปลูกแล้วสิบปีผ่านไปก็ไม่ได้ไม้เนี่ย มันบริษัทเราก็ไม่มีไม้ <laughs> เหมือนกัน ต้องแนะนำให้ถูกต้องนะฮะสี่คูณสี่เมตรแบบคุณจำเนียรแบบเนี้ยสิบปีขุดขายได้จริงแน่นอน ก็เหมือนสวนยางพาราเราเนี่ยถ้าห่างกันแบบนี้เออมันมีรุ่นนะแต่ละต้นนี่รุ่นนี้นะยางพารา
ใช่ ใช่
มันได้รุ่นนี้ท่านผู้ชมแต่ถ้ายางพาราท่านมาปลูกชิดๆนะเรียบร้อยเหมือนกันนะครับแม้แต่จะกรีดนี่ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่อยากได้จำนวนต้นเยอะแต่ไม่มีเนื้อไม้อันนี้สำคัญนะ พี่ใหญ่แนะนำด้วยนะครับฝากแนะนำด้วยคุณใหญ่ ผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดบริษัทหงมู่นะครับฝากแนะนำตรงนี้ด้วยหลายๆท่านคือไม่ใช่ว่าปลูกปลูกปลูกบริษัทอยากขายต้นกล้าพันธุ์เอาไปเยอะๆเลยปลูกไปเลยเมตรคูณเมตรห้าสิบเซนก็ได้ไม่มีครับผมจะบอกให้เราจะแนะนำคือสี่เมตรคูณสี่เมตรเท่านั้นถ้าท่านไปปลูกชิดกว่านั้นผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่ว่ารอสิบห้าปีก็ได้สิบห้าปีก็ยังไม่ได้ขายอีกเพราะมันเบียดกันเกินนะตัวนี้มันก็ต้องการพื้นที่นะครับท่านผู้ชม ปุ๋ยน้ำแสงแดด พื้นที่ด้วยในการเจริญเติบโตนะครับ และช่องว่างตรงกลางคุณจำเนียรตรงนี้ในช่องว่างตรงกลางเอาจริงแล้วถ้าเราทำการเกษตรอย่างอื่นทำอะไรได้ครับเนี่ย
เมื่อก็
หลายอย่างเลย
ก็ปีที่แล้วมีแต่สับปะรดเต็มหมดเลยจำได้ไหม
อ๋อปีที่แล้วปลูกสับปะรด แต่ถ้าสับปะรด
แต่ขโมยมันเยอะ
ได้กินไหมถามจริง
<laughs> ได้กินแหละแต่น้อย
ได้กินอ๋อเขาเหลือไว้ให้ เจ้าของสวน เจ้าของสวนเขาเหลือไว้ให้นะครับอ่าไอเรานี่ไปปลูกให้เขาเฉยๆเราเป็นคนงานไงปลูกให้เขา
ปีนี้เลยโล่งเลยออกหมดเลย
อ๋อ ปีนี้ก็เลยสับปะรดไม่เอาแล้วนะครับ ปลูกไว้แจก ได้บุญนะ แต่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมพื้นที่ตรงกลางเนี่ย ถ้าปลูกสับปะรดคือปลูกสองปีแรกนะครับสองปีแรกได้ผลเพราะแสงแดดมันยังลง
ใช่ใช่ใช่ มันยัง มันยังไม่คื้ม
แต่ตอนนี้แสงแดดมันเหลือน้อยแล้วท่านผู้ชมตรงกลางเนี่ยถามว่าถ้าทำโรงเรือนเพาะเห็ดได้ไหม
ได้ได้
อ่าคุณอมัดคุณอมัดนี่เป็นปรมาจารย์เรื่องประยุกต์นะงานประยุกต์ปลูกตัวนั้นตัวนี้ปลูกมาหลายอย่างมากคุณอมัด ประมาณแปด แปดสิบห้าโปรเจกต์ในสวนสวนเดียวท่านผู้ชมแปดสิบห้าโปรเจกต์ในสวนเดียวอันนี้ปลูกอะไรได้บ้างอ่ะ ถ้าสมมติว่าเราปลูกไม้ฮวงหัวลี่แล้วเราจะทำอย่างอื่น
พริกไทย
พริกไทย
ปักเลี้ยง
พริกไทยนี่ผมเคยเห็นนะพริกไทยเขาเขาปลูกขึ้นต้นขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นต้น
อยู่ที่เชียงคำจังหวัดพะเยา ขึ้นแล้วดกมาก
อืม
โคตรดกเลยแล้ววิธีการอย่างนี้ท่านผู้ชม ถ้าสมมติว่ามันครึ้มเกินไปทุเรียนก็ไม่โตเหมือนกันเขาทำอย่างนี้ครับ เงียบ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 เขาก็แต่งกิ่งเหมือนกันให้แสงลอดมาบ้าง
ที่นี่มันดีอย่างนะ
โอ้โหเรียบร้อยเลย
ไอ้ไอ้ไอ้แมลงเจาะต้นเนี่ยจะไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มี
เพราะอะไรครับ
ไม่ทราบ
อย่างนี้ครับผมจะบอกให้ผม
ไม่มีเลย
ผมรู้เหตุผล
ผมเห็นในคลิปอ่ะมันจะมีทุกที่อ่ะ
สวนไหนก็แล้วแต่ถ้ารกหญ้าขึ้นเต็มคือเรียบร้อย
อ๋อ
แมลงนะครับผมจะบอกให้แมลงเจาะหนอนเจาะลำต้นด้วงเจาะลำต้น
อืม อ่า แต่แต่มันจะมีนะ ไอ้เวเวไม่ไม่เวเวลามันแตกยอดอ่ะ
ครับ
มันมันจะมีแมลงอ่อใบแล้วก็ใบมันจะเน่าอ่อยอดอ่ะ
อ๋ออันนั้นนิดหน่อยครับ
มันมัน
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เออยอดมันจะกุด
ครับ
มันจะไม่แตกยอด
ครับตัวนั้นธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะว่าไอ้เรื่องของแมลงกินใบเนี่ย เราปลูกมะม่วงปลูกขนุนปลูกอะไรก็มีหมดนะครับตัวนี้ก็มีเช่นเดียวกันจะบอกอย่างหนึ่งนะว่าสำหรับตัวนี้นะแมลงกินไปห้าใบมันแตกมาใหม่สิบห้าใบ กินสิบห้าใบมันแตกออกมาห้าสิบใบคือไม่ต้องสนตัวนี้นี่แบบสุดจริงๆความอึดนะฮะ
แต่เรื่องเรื่องเรื่องใบใบร่วงนะผลัดใบนะมันจะไม่ผลัดเหมือนยางนะ
ครับ
มันจะแก่แล้วก็ร่วงแล้วก็แตกแก่ร่วงแล้วก็มันก็แตก
ปีหนึ่งกี่กี่ครั้ง
มันนับครั้งไม่ถูกอ่ะพอมันแก่จัดมันก็ร่วงแล้วมันก็แตกใหม่
น่า
มันไม่เหมือนยางปีละครั้งนะหน้าแล้งอ่ะปีเดือนมีนากุมภามีนาเนี่ยยางมันจะเป็นตั้งสวนเลยแต่นี่กับผมไม่เป็นตั้งสวนผมสังเกตดู
ครับ คุณจำเนียรผมจะบอกอย่างนี้ปกติไม้ไม้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไม้ป่าเนาะอย่างต้นสักอ่าไม้สักใช่ไหม ปีหนึ่งมันจะผลัดใบครั้งหนึ่งแล้วไม้สักนี่การที่มันผลัดใบเวลาเขาผลัดใบปุ๊บเนี่ยการเจริญเติบโตจะช้า สีในเนื้อไม้จะเข้ม แต่พอเข้าฤดูฝนใบเต็มปุ๊บการเจริญเติบโตเร็วสีมันจะจืดออกมา แล้วมันจะสลับกันปีหนึ่งครั้งหนึ่งแบบนี้เขาเรียกว่าวงปี เวลาจะนับต้นไม้สมมติเขาตัดขวาง
อ๋อ อ่าแข่นแข่นมันวงละปี
เวลาเขาตัดขวางเขาจะนับวงปีแต่ทำไมไม้ฮวงหัวลี่นับวงปีไม่ได้ เพราะไม้ฮวงหัวลี่นะครับอายุสิบปีมีอยู่ประมาณสามสิบวงเขาเรียกว่าลายไม้ มันเป็นวงสามสิบวงได้ยังไงเหมือนที่คุณจำเนียรบอกว่า ใบร่วงพอเวลาใบร่วงทั้งต้นปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดลายคือคือเนื้อไม้จะไม่โตไงมันจะโตช้าสีมันจะเข้ม สีในเนื้อไม้นะในแก่นไม้มันจะเข้มพอเวลามันแตกใบชุดใหม่มาหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นเร็วสีมันจะจืดลง มันจะทำกันอย่างนี้สลับกันสลับกันก็เลยเกิดลายไม้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นนี่ครับคือเหตุผลที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับนี่เหตุผลคือลึกจริงๆนะเรื่องนี้เรื่องจริงๆผมก็ศึกษามานานนะครับศึกษามาเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันถึงบอกว่ามันผิดจากไอ้นักวรรณศาสตร์หลายๆคนที่มาตอนแรกนะนักวรรณศาสตร์มาคอมเมนต์บอกว่าผมเนี่ยจบวรรณศาสตร์มา <laughs> มหาลัยชื่อดังผมจบจบวรรณศาสตร์มามันต้องวงปีสิ มันจะมีมีหลายวงได้ยังไง คุณเอาตำราของไม้สัก มาพูดถึงไม้ฮวงหัวลี่แค่พยุงไทยเนี่ยก็ยังเป็นวงปีอยู่นะพยุงไทยยังเป็นวงปีนะแต่สำหรับตัวนี้เขาเรียกลายไม้เพราะอะไรเป็นวงปีไม่ได้มันมีที่ไหนอ่ะสิบปีสามสิบวง สิบปียี่สิบห้าวงแล้วไม่ได้เหมือนกันด้วยนะ สิบปียี่สิบห้าวงสิบปีสามสิบวงท่านผู้ชมครับตัวนี้แหละที่ทำให้มันต่างกับไม้ตัวอื่นเราต้องศึกษาเชิงลึกจริงๆถึงจะเข้าใจเขานะฮะและตอนนี้ คุณจำเนียร ถ้าจะปลูกวิธีการปลูกแบบนี้ มีคนจะขอความรู้ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้
ขอคำปรึกษา
ครับ
ขอเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดห้าหกเจ็ดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่
ครับอันนี้คุณจำเนียรนะครับหรือว่าอาจารย์จำเนียรนะครับ <laughs> ตอนนี้เราขออนุญาตเรียกอาจารย์แล้วเพราะว่าไม่ธรรมดาถ้าปลูกได้ขนาดนี้ผมก็ต้องเรียกอาจารย์เหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยปลูกยังไม่สวยขนาดนี้ ผมไม่มีเวลานะผมไปทั่วประเทศไงผมไม่มีเวลาดูแลนะครับแต่ว่าไม่ได้สวยอย่างนี้คุณจำเนียรปลูกสวยมากอ่ะ อันนี้เราระยงระยางนี่คือเชือกทั้งนั้นเลยนะผู้ชม
เชือกพยุงพยุง
<laughs>
พยุง
ผมนึกว่าเอาไว้ออกกำลังกายนะปีนแล้วเดินไปต้นนั้นเดินไปต้นนี้
อยู่ได้กับเชือกนี่แหละ
อ๋ออยู่ได้กับเชือก
พยุงอ่ะ
แต่ก็สวยจริงๆนะสวยมากสวนนี้นะเห็น
แต่แต่แต่เนี่ยอย่างเนี้ยต้นนั้นเนี้ยไม่ต้องไปไปสนมันแล้วไหนมาอ่าหมดแล้วไม่ต้องไปสนปล่อยแล้วปล่อยได้แล้วเนี่ยมันขาดไปแล้วเชือกก็ผูกขาดไปแล้ว
ครับ จบแล้ว ปล่อยได้เลย ปล่อยได้เลย เมื่อกี้เห็นคุณอมาตบอกว่าถ้าเป็นสวนผมนี่ผมเปิดคาเฟ่แล้วเนี่ย <laughs> คุณอมาตนี่โปรเจกต์มาอีกแล้ว เจ็ดสิบโปรเจกต์ยังไม่พอนะฮะเดี๋ยวมีโปรเจกต์ที่เจ็ดสิบเอ็ดคุณอมาตบอกว่าเมื่อกี้ทำทำโรงเรือนเลี้ยงเห็ดได้เพาะเห็ดได้ ทำอ่าทำบ่อบ่อพลาสติกเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาหมอได้ไหมเมื่อวานเมื่อกี้เห็นปลาหมอ
หมอ
<laughs> เลี้ยงปลาดุกได้ไหม
ได้
ปลาดุกก็ได้ปลาหมอก็ได้ปลานิลก็ได้ ไม่รู้จะเอาตังค์ไปไว้ไหนละคุณอมาต ทั้งเห็ดทั้งนั่นกบได้ไหม
ได้หมด
อ่ากระต่ายเมื่อกี้เห็นกระต่ายอยู่ อุ้ยสรุปแล้วมันมีรายได้ไม่จำกัดนะ มันทำการเกษตรอย่างอื่นด้านล่างทำคอกเลี้ยงหมูได้ไหมทำคอกเลี้ยงหมู <laughs> ทำคอกเลี้ยงหมูได้ทำคอกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านเลี้ยงแม้แต่เลี้ยงวัวยังได้ท่านผู้ชมเลี้ยงวัวข้างล่างนี่นะครับท่านผู้ชมเราทำหลังคาขึ้นไปแล้วก็ไปเกี่ยวหญ้านะครับเกี่ยวหญ้าตัดหญ้ามาให้วัวกิน ตัวนี้ได้หมดเลยพื้นที่มันว่างตรงกลางตั้งสี่เมตรอ่ะ นี่ไงที่ผมบอกว่าท่านผู้ชมเกษตรกรในประเทศไทยไม่ได้ว่าเราปลูกไม้ฮวงหัวลี่ระหว่างนั้นจะกินอะไรเขาถามอย่างนี้เขาถามหลายคนบอกว่าไม่ปลูกหรอก ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ตั้งสิบปีระหว่างนั้นจะกินอะไรผมจะบอกอย่างนี้ท่านผู้ชม คำตอบนะครับชัดๆท่านทำอาชีพอะไรอยู่ให้ท่านทำเหมือนเดิมนั่นแหละท่านทำอะไรกินอยู่ให้ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ท่านปลูกไม้ฮวงหัวลี่ไปด้วยเนี่ยสิ่งที่ท่านได้คือสิบปีข้างหน้าท่านมีอนาคตทันที สิบปีข้างหน้ามีเงินเกษียณทันที อันนี้คือสิ่งที่ท่านได้ชัดๆเลยเห็นๆเลย สมมติว่าท่านเคยทำอาชีพอย่างอื่นสมมติขายหวยอ่าขายหวยขายลอตเตอรี่ไปขายตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแต่ท่านปลูกตัวนี้ไว้ที่บ้านที่สวนเนี่ยนะท่านไม่ขายลอตเตอรี่สิบปีผ่านไป ถ้ามีแค่ลอตเตอรี่สิบปีผ่านไปปีที่สิบเอ็ดก็ลอตเตอรี่อยู่งั้นน่ะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับขายลอตเตอรี่สิบปีผ่านไปได้ตังค์ละสิบปีผ่านไปก็เลี้ยงดูตัวเองไป แต่สิบปีผ่านไปได้ตัวนี้มาเนี่ยหลายล้านบาทนะ ในสวน คุณจำเนียรสวนนี้ปลูกกี่ต้นฮะ
ส่วนนี้ทั้งหมดก็ สี่ร้อยเก้าสิบ กว่าต้น
เอาห้าร้อยไป
ห้าร้อยประมาณห้าร้อยต้น
แถมให้ ผมแถมให้ห้าร้อยเลย
ห้าร้อยต้น
ห้าร้อยท่านผู้ชมเพราะว่าราคานี่เราคิดแบบราคาแบบเฉลี่ยโดยเฉลี่ยโดยนั่นเฉยๆแล้วก็บอกเลยราคาขั้นต่ำคุณจำเนียรผมจะบอกอย่างนี้ว่าไอ้ที่บอกราคาขั้นต่ำต้นละหมื่นเนี่ย ที่จริงมันแพงกว่านั้น
ไม่หมื่นหรอก
รู้แต่ว่าพูดเยอะไม่ได้ คุณจำเนียรต้องเป็นผมวันหนึ่งที่มายืนหน้ากล้องแล้วก็พูดกับคนหลายล้านคนต้นละแสนโอ้โห คุณจำเนียรพูดวันเดียวโดนถล่ม
ไอ้แสนมันมากไป ไม่ต้องเอาเยอะเอาสามหมื่นก็พอ
คือ เดี๋ยวสามหมื่นก็โดนอยู่ดี สามหมื่นยังโดนอีก ไม่ได้
เออ
คุณสามคุณคุณจำเนียรจะไปบอกสามหมื่นเลยไม่ได้ อ่าผมถึงบอกว่าขั้นต่ำขั้นต่ำไม่พอนะเขาถามว่าเอาอะไรมาค้ำประกันเอาไม่เอาอะไรมาเอาอะไรมาวัด ว่าขั้นต่ำเท่านี้ ผมจะบอกอย่างนี้เอาอะไรมาวัดไม้พยุงไทยเนี่ยราคาที่ส่งไปข้ามลาวไปนะห้าร้อยบาทกิโลกรัมละห้าร้อยบาทเราคิดแค่พยุงไทยคิดราคาเท่าพยุงไทยเขาก็ถามอีกว่าเอาอะไรมาวัดก็เอาพยุงไทยวัดไง สรุปแล้วคือคนมีปัญหาจะมีตลอดคนมีปัญหา
ใช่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 
แล้วปุจฉาวิสัชนาคือปัญหามาตลอดผมก็ต้องให้ตอบให้ได้ตลอด คือไม่มีอะไรอ้างเลยไม่ได้นะอยู่ๆเราบอกหมื่นห้าเขาก็เอาอะไรมาวัดเอาอีกมันก็ไม่จบอีกสามหมื่นเอาอะไรมาวัดอีกครูเจ้าเนี่ยบอกอ้าวก็ผม ผมกะประมาณนี้อ่าเอาละก็จะมีปัญหาอีกท่านผู้ชมอันนี้เข้าใจผมนะฮะนิดนึงท่านผู้ชมทางบ้านนะหลายๆท่านนะคือบางทีเราพูดทุกอย่างไม่ได้หรอกบางทีคนก็บอกเวอร์ อ้าวมาอีกแล้วไอ้ตะกูยักษ์มาอีกแล้วไอ้กฤษณากฤษณาก็บอกต้นละเป็นแสนผมไม่เคยพูดในต้นละแสนกฤษณาแต่ว่าไอ้นั่นมันคืออ่าที่ผ่านมาเขาเจอมา เขาก็มาเหมารวมว่าตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้สุดท้ายคุณอมัดตัวนี้มันจะเป็นความหวังของเกษตรกรได้จริงไหม เกษตรกรจะฝากความหวังไว้กับไม้ฮวงหัวลี่ได้จริงไหม
ครับแน่นอนครับเพราะว่าไม้ฮวงหัวลี่มันแพงแล้วก็แพงมาตลอด
ศึกษามานานนะคุณอมัด
ก็ฟังมาอย่างเดียว
เอา ปลูกด้วยสิเห็นคุณอมัดเห็นคุณอมัดปลูกจนเข้าแก่นแล้วนี่
ฟังมาอย่างเดียวปลูกมา ครับ
ก็ถือว่าคนแรกๆในพัทลุงเหมือนกันน่ะ
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดา
ยังไงก็ถึงไม่มีมากก็ให้มีให้มีไว้ก่อน
ครับมีไว้ก่อน
ครับ
มีที่น้อยปลูกน้อยเนาะมีที่มาก
มีน้อยก็ปลูกน้อยครับ
อ่าที่น้อยหลายโปรเจกต์ก็ได้ท่านผู้ชม โปรเจกต์เรานี่มีขึ้นมาได้เรื่อยๆเราทำได้ด้วยนะ
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงนะชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างทำได้หมดนะครับขออย่างเดียวถ้าเราลงมือทำนะทำได้หมดแล้วก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะคลิปที่ผ่านมา คุณมีความรู้เหมือนศาสตราจารย์คุณเป็นผสดรคุณเป็นด็อกเตอร์อะไรมาก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำก็เท่ากับศูนย์
ใช่ใช่
เก่งมาจากไหนตำรานี่แบบเยอะมากอะ ถ้าไม่ลงมือทำเท่ากับศูนย์แต่ถ้าเกษตรกรชาวบ้านอย่างเราเราเนี่ยแหละ เราไม่ได้รู้เยอะรู้ลึกขนาดนั้นหรอกแต่เราดูแล้วว่าเออมีความเป็นไปได้มีความน่าเชื่อถือพยุงแถวบ้านผมหมดหมดป่าไปเรียบร้อยแล้วผมจะปลูกพยุงถูกกฎหมายแล้วผมลงมือทำโอ้ยิ่งกว่าศาสตราจารย์อีก ยิ่งกว่าศาสตราจารย์ยิ่งกว่าด็อกเตอร์ทุกอย่างที่ศึกษามาไม่ลงมือเราลงมือเนี่ยเราประสบความสำเร็จแน่นอนเห็นแบบนี้ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับบอกเลยไม่มีเล็กลงมีแต่ใหญ่ขึ้นแล้วถ้าเข้าแก่นแบบนี้นะ เราแทงเข้าแก่นแบบนี้แก่นไม่มีทางเล็กลงถ้าเริ่มเข้าแก่นปุ๊บมีแต่จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นคุณจำเนียรก็รอเขาเรียกว่าเสือนอนกินตอนนี้นะครับไม้พยุงตอนแรกเราพยุงเขาสองสามปีแรก หลังจากนี้ต่อไปเขาจะพยุงเราแล้วนะ แล้วเป็นอยู่ที่เราด้วยซ้ำว่าเราจะขายเมื่อไหร่มันเป็นสินทรัพย์ของเรา และเป็นสินทรัพย์ที่มูลค่าเพิ่มสูงเขาเรียกว่าไม้ที่แพงที่สุดนะครับแพงที่สุดสูงแบบสุดๆแน่นอนท่านผู้ชม วันนี้ ยาวนิดนึงนะ วันนี้ยาวนิดนึงถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย <laughs> เหนื่อยแต่ว่ามันก็จำเป็นนะครับหลายๆหลายๆอย่างที่บางทีพูดพูดไม่จบพูดไม่ครอบคลุมเนี่ย มันก็ยังยังติดใจอยู่นะอยากให้ที่สำคัญส่วนนี้นะครับหญ้าไม่มีเลยท่านผู้ชมหญ้าไม่มีเลยแบบนี้นะครับแล้วที่คุณจำเนียรบอกเมื่อกี้ยังไม่จบนิดนึงคุณจำเนียรบอกว่าสวนนี้ไม่เคยมีแมลงเจาะลำต้นเลยผมจะแนะนำแบบนี้สวนใดก็แล้วแต่ที่ไม่มีหญ้าแบบนี้เลย ไม่มีหนอนเจาะทั้งนั้นที่ผมไปมานะแต่ถ้าสวนไหนที่หญ้าคาคุมสูงขนาดนี้ร้อยละร้อย ผมเดินไปทุกต้นผมไปเคลียร์ให้เจ้าของสวนดูด้วยซ้ำเจ้าของสวนเฝ้าทุกวันยังไม่รู้เลยว่ามีแมลงเจาะแมงเจาะต้นแล้วท่านท่านลองไปเขี่ยดูเขี่ยดูเรียบร้อยโอ้โหขี้เลื่อยเต็มเลย เจาะเข้าไปแมลงเจาะลำต้นหนอนเจาะลำต้นนะครับ ยกเว้นของคุณอมัดนะซึ่ง หญ้าเยอะก็จริงแต่ไม่มีไม่มีนะครับเพราะว่าเจ้าของสวนเข้ม เจ้าของสวนนี่มีอะไรก็เอาไปให้ต้นไม้นะครับมันก็จะแบบต้นไม้คือหนอนอยู่ไม่ได้อะพูดง่ายๆน้ำหมักอะไรเยอะแยะเลยสูตรเรา <laughs> โปรเจกต์เยอะ
นี่ไม่ได้ใส่อะไรเลยขี้วัวอย่างเดียวเนี่ย
น้ำน้ำอะไรน้ำหอยหมักนะ
ปุ๋ย
น้ำ
ปุ๋ยปุ๋ย
ปุ๋ยชีวภาพ
ปุ๋ยสิบห้าสิบห้าสิบห้ากับไอ้ขี้วัวอย่างเดียวอย่างอื่นแล้วก็ไอ้ไอ้ปุ๋ยอะไรก็เรียก
ครับ
ไอ้อัดเม็ดอ่ะ
อ๋อปุ๋ยอินทรีย์
อินทรีย์อัดเม็ดขี้วัวอัดเม็ดอ่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์ อ๋อขี้วัวอัดเม็ดปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดท่านผู้ชม
เออเออใช่ใช่ อ่าใช่ใช่อัดเม็ด
ใช้ได้ทุกอย่าง
มะมันไม่แพง
ใช้ได้ทุกอย่างเลย
กระสอบไม่กี่ร้อย
แล้วตัวนี้เจาะหลุมหรือยังครับ
เจาะนี่เจาะนี่นี่นี่รอยหลุมทั้งนั้นแหละ
อ๋อนี่เจาะแล้ว ท่านผู้ชมครับ
นี่ตัวนี้ผมเจาะหมดเลย
เห็นไหมที่สวยอย่างนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่ง
แต่แต่ผมกบนะแต่ผมกบ
คือผมยังไม่เคยเห็นสวนไหนที่กบนะเพราะว่า เราไปเจอสวนที่ไม่กบทั้งนั้นเลยไม่กบนี่มันมีข้อดีคือเวลาฝนตกมาน้ำน้ำลงไปมันจะอิ่มอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยปุ๊บมันจะลงไปได้กินตลอดคืออาศัยว่าน้ำน้ำลงไปแต่ว่าถ้ากบเนี่ยบางทีมันไม่ถึงเนาะฝนตกมาไหลไปนู่นละ
ลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนเป็นไม่กบ
อ่ะลอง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 สูตรหมายความว่าต้นอ่าโซนนี้โซนนี้ไม่กบโซนนี้กบลองดูก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นความรู้ร่วมกันเนาะของเกษตรกรแลกเปลี่ยนกันประสบการณ์
เดี๋ยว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  ถ้าเราเจาะหลายครั้งอะมันจะโดนรากมันจะเป็นไรไหม
ไม่เป็นครับยิ่งดี
ไปโดนรากมันนะ
ยิ่งดี ยิ่งกระตุ้นยิ่งกระตุ้นให้มันแตกอย่างนี้ครับ
ตอนนี้เนาะมันมีแปดหลุม ของ
ของคุณฉลอง
ไอ้ไอ้ไอ้อันนี้ผมเจาะอย่างเงี้ยสี่หลุม
อย่างนี้ครับของคุณฉลอง
แล้วก็เจาะเข้าคางอ่ะ ได้ไหมสลับเข้าเป็นเก้าคาง
ได้ผมแนะนำให้เจาะสี่หลุมตอนแรก คุณฉลองฟาดไปแปดหลุมเลย เจาะสี่ คุณโต้งบอกบอกบอกสี่ใช่ไหม ผมอยากให้มันโตกว่านั้นคือคนใจร้อนน่ะ
เออใจร้อน
ฟาดไปแปดแต่คราวนี้พอไปดูปุ๊บ อย่างนี้ทั้งนั้นต้นอย่างนี้ทั้งนั้นจากที่ปีที่ผ่านมาผมไม่ถ่ายนะคือพูดง่ายๆปีเดียวสองเท่า
อืม
ปีเดียวเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ
แต่แต่มันมันโตขนาดนี้เราต้องให้ห่างไปอีกนิดนะ
ไม่ครับเอาเอาเม็ดเดียวพอเม็ดเดียวพอจบเลย
เอา เม็ดเดียวพอนะ
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเรื่องรากกระทบเพราะว่าตัวนี้นะรากมันมาเร็วมาก ยิ่งเอาง่ายๆยิ่งยิ่งโดนนะมันก็ยิ่งแตกเหมือนเราเด็ดใบอะยิ่งเด็ดใบมันก็ยิ่งแตกมันเป็นแบบนั้นต้นนี้
แตกแตกเร็วมากสิบ
แตกเร็วมาก
สิบกว่าวันเนี่ยแตกเต็มหมดเลย
รากก็เหมือนกันครับยิ่งโดนยิ่งแตก
ใช่
คุณจำเนียนเห็นในในไลฟ์สดใช่ไหมที่กำลังสองสามวันที่ผ่านมาสี่ห้าวันแล้วสิของคุณฉลองอ่ะของคุณฉลองที่ที่ไหนนะทุ่งทุ่งใหญ่
ทุ่งใหญ่นครศรี
ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชท่านผู้ชมสวยมากนะครับแล้วคึ้มกว่านี้อีกแบบหืม
อันนี้ถ้าไม่เอากิ่งเนี่ยลงมันก็คึ้มมิดแล้วเนี่ยมิดนี่นี่ดูดิกิ่งที่กองเนี่ย
คึ้มกว่านี้อีกใช่ไหม
ลมแรง
ลมลมแรงมาก
ลมแรงมาก
มากเลยครับลมแรงมาก
อยู่ใกล้ทะเลใกล้ทะเลน้อย
ไม่ไม่ลมกวางโน้นมามันไม่แรงนะ
อ๋อ
ถ้ามากวางตกหน่อย กวางตะวันตกอะลมตะวันออกไม่แรงนะ
แต่ที่จริงเอาไว้เอาเอาไว้
อูอูแรงแล้วก็แล้วก็มันอยู่ตรงกลางแล้วก็ลมมันจะวนอย่างเงี้ย
เอาไว้เยอะกว่านี้หน่อยก็ดีครับแบบว่าดูให้มันแบบ
ไม่ไม่เที่ยวหน้าเที่ยวหน้าไม่ตัดแล้ว
หาอาหารมาเลี้ยง โอเคโอเค
เที่ยวนี้สุดท้ายแล้ว
ทิ้งไว้เลยดีกว่า
ทิ้งแล้ว
พอดีลมเขาเพิ่งมา
อันนี้เนี่ยเนี่ยก่อนเนี่ยประมาณประมาณค่อนเดือนที่แล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อเป็นฤดูลมมา
เออดูลมมา
อ๋อโอเคครับหมดฤดูลมแล้วนะ
หมดเนี่ยตอนนี้เงียบแล้ว
หมดฤดูลม
จะไม่ตัดแล้วนี่จะไม่ตัดแล้ว
เป็นฤดูโตอย่างเดียว
อืมใช่ใช่จะไม่ตัดแล้ว
นะครับโตอย่างเดียวแล้วจากนี้ต่อไป
แต่ไม่ต้องกลัวหรอกตัดตัดแป๊บเดียวมันก็แตกเต็ม
คุณอามัด คุณอามัด มีโปรเจกต์เยอะๆนี่แนะนำได้นะครับสวนนี้ ยังว่าง เนี่ยพื้นที่ว่างอย่างเงี้ย
คาเฟ่คาเฟ่ดีแน่นอน
อ๋อ อันนี้จะเปิด
หน้าบ้านเดี๋ยวจะเปิดคาเฟ่
อ๋อโอเคโอเคครับ
จะเปิดคาเฟ่ คาเฟ่ไม้ฮวงหัวลี่คาเฟ่ไม้ไม้ที่แพงที่สุดแบบคุณอยู่ในร่มของไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุด
ปีหน้าปีหน้ามาอาจจะเจอคาเฟ่ก็ได้นะ
ตรง ไม่ไม่ตรงนั้นน่ะแดดมันเยอะไงเราปลูกตีได้แต่ตั้งเนี้ยปลูกตีไม่ดี
ครับ
มันล่มอ่ะ
โอ้สี่เมตรคูณสี่เมตรนี่อย่างนี้เลยจบเลย
เออเนี่ยเนี่ยมันมันพอดีแต่ที่บ้านผมปลูกสองเมตรแปดมั่งสามเมตรมั่งมันปลูกได้เพราะว่า ปุ๊บแดดขึ้นเลย
ใช่ค่ะตอนแรกๆมันจะโตแหละแต่
อ๋อ
เออโตแต่มันช้าหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวสักระยะ
ไม่เป็นไรตัวนั้นคืออ่ายังไม่ขายง่ายๆ
เออใช่แต่แต่
ตัวนั้นนี่เก็บไว้
แต่ผมดูแล้วมันไม่ช้านะมันก็ไล่เลี่ยกันนั่นแหละ
เอาโอเคเอาทฤษฎีเราจะตามนะครับเราจะตามนะครับทฤษฎีกับของจริงเราจะตามตามตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าไม่เป็นพยุงแล้ว <laughs> เนี่ย
<laughs> ไม่ไม่ต้องพยุงละปล่อยแล้วนะครับ
<laughs> ปล่อยแล้วจะไป
เป็นต้นไม้ธรรมดา
เออปล่อยพยุง
สวยนะครับท่านผู้ชมยอมรับว่าความสูงที่สี่เมตรเนี่ยโอ้โห
สามเมตรครึ่งสี่เมตรสามสามเมตรครึ่งตลอด
คือถ้าจะตัด ถ้าจะตัดขายนะ ผมว่าถ้าเข้าตู้คอนเทนเนอร์ผมเนี่ยเข้าได้เยอะเลยแหละเพราะว่ามันตรงไง
ตรงหมด
มันไม่คดงอไอ้ต้นคดงอมันอัดตู้คอนเทนเนอร์นิดเดียวมันเต็มตู้แล้ว
อ่าโต๊ะ ตรงหมด
แต่ถ้าแบบนี้นะอัดตู้คอนเทนเนอร์นี่สบายมากนะครับท่านผู้ชมมันตรง เหมือนยูคาเลยครับท่านผู้ชมอันนี้ไปทำยังไงก็ได้
เอากระปี้ออกก็ทำง่าย
นะ ครับ
มันตรงอ่ะ
ง่ายเลย
ใช่
ดีไม่ดีจะหาเครื่องมาทำแล้วดิ
เร็วเร็ว
ดรเจตยิ่งจะสั่งเครื่องมาละ ไม้ยังไม่ได้ตัดเลยจะสั่งเครื่องมาแล้ว ครับโปรเจกต์เยอะเหมือนกัน เอาวันนี้ขอบคุณคุณจำเนียรนะครับขอบคุณซอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมรายการขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ครับ